วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนเป็นวันสงกรานต์นะครับ พวกเราชาว หกสิบ กว่าเที่ยว ก็ได้หาโอกาสเที่ยวกันอีกแล้วครับ จะหาที่คลายร้อนหรือหาที่ร้อนๆเที่ยวยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเราจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันครับ และไปทำบุญไหว้พระตามธรรมเนียมครับ
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วลุกขึ้นมา แล้วมาตามแสงตะวัน
วันนี้เรารีบออกจากบ้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า เพื่อจะมากินติ่มซำอาหารเช้า ที่ร้านโกอันร้านดังย่านอ่างศิลา
ทำให้ชีวิตนี้มีคุณค่า เรามาตามแสงตะวัน
สวัสดีค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะเรามาใกล้ๆกรุงเทพ นะคะวันนี้เช้าเลยมาออกมาแต่เช้าเพื่อจะแวะมาทาน ติ่มซำนะคะร้านดังของชลบุรีก็คือชื่อร้านโกอันอ่างศิลานะคะร้านนี้อยู่ตรงบริเวณใกล้ๆอ่างศิลาค่ะ เข้ามาจากในในถนนใหญ่ไม่ไกลมากเลยนะคะ โกอันอ่างศิลาเป็นร้านที่ขายติ่มซำนะคะแล้วก็อาหารเอ่อเหมือนอาหารเช้าทางใต้เป็นอาหารเอเชียกึ่งตะวันตกนะคะมีให้เลือกหลากหลายวันนี้นะคะเรามาก็ถึงก็คือคิวก็คือ เรามาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วคิวสักยี่สิบสามสิบคิวได้คนก็เต็มร้าน ปกติแล้วก็คนเยอะอยู่ค่ะแล้วยิ่งวันนี้เป็นวันพิเศษ ก็จะยิ่งคนเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
นี่ไงครับ แก๊งสาวน้อย หกสิบ กว่าเที่ยว แต่งตัวเพื่อมาโดนน้ำสาดโดยเฉพาะเลยครับ
ที่นี่นะคะทุกอย่างต้องบริการตัวเองนะคะมีตั้งแต่เครื่องปรุงก็ต้องมาหยิบเครื่องปรุงเลยนะคะ อ่าจานจานช้อน ที่จะลองเครื่องรับประทานทั้งหมดนะคะถ้วยน้ำจงน้ำจิ้มก็ต้องหยิบเองหมดรวมทั้งน้ำดื่มด้วยนะคะ
เหมือนใจเราเรื่องราวปะปนให้ค้นหา เวลา
ชากาแฟต้องไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ก่อนครับ แล้วค่อยมาสั่งเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่โต๊ะนะครับ
วัน ตั้งแต่เช้าสายบ่าย
ชาวจีนตรงนี้ฟรี
จริงดังว่าทำให้ชีวิตสดใส
ตอนนี้ใครอยากจะกินอะไรก็ไปเลือกกันเลยครับ แล้วเอาไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ครับ เดี๋ยวเขาจะไปใส่เข่งอุ่นให้แล้วไปส่งที่โต๊ะครับ
ตื่นมาพร้อมแสงตะวัน เป็นอีกวันที่สด ใส่เรื่องรา เตรียมตัวให้พร้อมแล้วลุกขึ้นมา แล้วมาตามแสงตะวันทิ้งเรื่องวุ่นวายสักวัน
ตอนนี้นะคะเปิดหาข้อมูลน้ำจิ้มน้ำจิ้มของที่นี่ ที่ร้านโกอันนะคะมีน้ำจิ้มอยู่สามสูตรสูตรแรกก็คือสูตร ส้มเจือนน่าจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้นะคะส้มเจือนเป็นสูตรของภูเก็ตค่ะ แล้วก็จะมีสูตร ส้มเปรี้ยวเป็นสูตรของหาดใหญ่เปรี้ยวๆก็น่าจะเป็นอันนี้นะคะเดาเอาเขาก็ไม่ได้เขียนไว้เนาะและอีกอันนึงก็จะเป็นสูตรของฮ่องกงก็เป็นจิโชนะคะ อันนี้จิโช เขาก็จะมี ถ้วยน้ำจิ้มที่เป็นลักษณะของโอ้น่ารักถ้วยน้ำจิ้มที่เป็นลักษณะของมีสามช่องให้ใส่นะคะ อันนี้อย่างเปรี้ยวน่าจะเปรี้ยวมากอันเนี้ยเหมือนน้ำส้มพริกดองนะคะ
แต่เช้าสายบ่ายเย็น
นี่ไงเขามาส่งให้แล้วครับร้อนๆเลยครับเนี่ยเรามาแค่สิบคนครับแต่สั่งไปหกสิบกว่าเข่งครับสงกรานต์ทั้งทีครับกินสลบคาโต๊ะไปเลยครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยไปลดน้ำหนักเอาครับ
อันนี้ก็คือชาร้อนนะคะ สั่งชาชาใต้ร้อน เป็นชาโบราณ อืมเข้มข้น ไม่หวานมากกำลังดีเลย เดี๋ยวก็มากินกับ อันนี้ขนมจีบมั้ง เราสั่งมาประมาณมันเรามากันสิบคนนะคะสั่งประมาณหกสิบ หกหกสิบเข่ง หกสิบเข่งไม่หมดไม่กลับ แต่เราชิมอันแรกก็น่าจะเป็น น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มแบบ ภูเก็ตเนาะ จะร้อนไหมร้อนไหม ค่อยๆกินนะกลัวร้อน ประมาณขนมจีบกุ้งอะค่ะ อืม กุ้งเต็มๆ เดี๋ยวลองน้ำจิ้มเปรี้ยวๆมั่ง ซาลาเปาก็มีนะคะ สั่งซาลาเปาหลากหลายมากเลย อืม แล้วก็มีปลาค่ะเป็นปลาเจียน ปลาเจียนชิ้นเล็กๆหนึ่งชิ้น
ตะวันทิ้งเรื่องวุ่นวายสักวัน แล้วมาเติมฝันสักวันดีกว่าทำให้ชีวิ นี้มีคุณค่า เรามาตามแสงตะวัน
ส่วนผมล่อโจ๊กกับปาท่องโก๋ครับ ตอนเช้าๆปกติไม่ค่อยทานอะไรครับ
พบเพื่อนเก่าพบเรื่องราวที่ไม่เคยรู้กันมา อยากรู้ว่าสิ่งที่บอกมางดงามเช่นไร โลกกว้างใหญ่เหมือนใจเราเรื่องราวปะปนให้ค้นหาเวลามีค่าอย่ารอช้าไปตามแสงตะวัน ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็น หนทางที่เห็นก็เป็นจริงดังว่า
จากนั้นเราก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดมาจาซาไต้ซืออ่างศิลาครับ
มาอ่างศิลานะคะ ก็ต้องแวะ ไหว้พระไหว้เจ้านิดนึงนะคะ เพื่อ สิริมงคลสิริมงคลของเทศกาลปีใหม่ไทยนะคะ เรามาที่ศาลเจ้านาจา ไทจือนะคะ หรือว่าเราเรียกใกล้ๆสั้นๆคำว่าศาลศาลเจ้านาจาเป็นวัดจีน ซึ่งมีประติมากรรมสวยงามมากทั้งวัดนะคะ เขาบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นวัดที่ ไม่ได้วัดจีนใหญ่อะค่ะ เป็นแบบแบบประมาณวัดเล็กๆ แต่ก็ <coughs> มีผู้คน นับถือนะคะ เลื่อมใสจนขับขยับขยายให้เป็นวัดที่ใหญ่โต อันนี้เป็นอาคารสี่ชั้นนะคะ เป็นวิหารสี่ชั้น สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ จุดนี้นะคะเป็นน้ำพุสีทอง ทองอร่ามเลยค่ะ สวยมาก
เวลามีค่าอย่ารอช้าไปตามแสงตะวัน ตั้งแต่เช้าสายบ่ายเย็น หนทางที่เห็นก็เป็นจริงดังว่าทำให้ชีวิต
อันนี้คือเทพเจ้า นาจาซาไทซือนะคะ มีหลายๆปางนะคะในนี้ เช่นอันนี้ก็เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและชัยชนะ ผู้ประสิทธิ์ประสาทพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละ อันนี้มาขออธิษฐานเรื่อง โชคเรื่องทรัพย์นะคะ แล้วก็มี ชัยชนะในการทำสิ่งต่างๆในทั่วทุกสารทิศ ตรงฝั่งนู้นค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นก็เป็นปางเกี่ยวกับเรื่อง ความสำเร็จเช่นเดียวกัน แต่องค์นี้เป็นปางปางปราบมารนะคะ จตุรพิธพรชัยเทพ อันนี้คือเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะ เป็นเทพเจ้าหรือผู้ยิ่งใหญ่ ของสวงสวรรค์เป็นฮ่องเต้ในสวรรค์นะคะ ท่านคือผู้ที่ปกปัก รักษาแล้วก็ดูแลสวงสวรรค์ทั้งหมดค่ะ อันนี้เราก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องมีกระจก เหมือนกับส่องให้คนที่มาไหว้ได้ มองเห็นตัวเองเนาะ อาจจะอธิษฐานใดๆก็ได้ สมความปรารถนาสู่คนที่อยู่ในหน้ากระจก คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
กันมา อยากรู้ว่า สิ่งที่บอกมางดงามเช่นไร โลกกว้างใหญ่เหมือนใจเราเรื่อง
จากนั้นเรายังมีเวลาเหลือก่อนที่จะไปทานอาหารกลางวันกันนะครับ เราก็มาแวะที่โรงแรมเดอะไทรีสอร์ทริมหาดบางแสนครับ ด้านหน้าของโรงแรมจะมีร้านชื่ออโลฮามีแอร์เย็นนั่งเล่นเย็นสบายครับ
เช้าสายบ่ายเย็น หนทางที่เห็นก็เป็นจริงดังว่าทำให้
รถลาก็ไม่ติดครับแปลกมากเลยครับวันนี้
เรามาตามแสงตะวัน ชูดูดู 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 ชูดู ชูดู พบสิ่งใหม่
ตอนนี้เราก็หาอะไรเบาๆทานเล่นไปก่อน เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะไปเล่นของหนักกัน
รู้ว่า สิ่งที่บอกมางดงาม
แวะหนองมนก่อนทางผ่านพอดี หนองมนเปลี่ยนไปครับ ไม่มีคนเลยครับ ที่จอดรถโล่งเลย
ให้ค้นหา เวลามีค่า อย่ารอช้าไปตามแสงตะวัน
และแล้วเราก็มากันที่ร้านเปียกมันทะเลครับ
วันนี้เราจะไปที่ไหน กันดี ที่ที่มีของดีที่ไม่เหมือนใครๆถึงจะอยู่ ที่ใด ไม่ว่าไกล หรือไกล แม้นว่ายากเพียงใดเราจะตามเธอไปเพื่อได้ชิม ลิ้มลอง แล้วก็รู้ความจริงที่ได้เห็น กันมา
พี่สองคนเนี่ยเขาใส่เสื้อลายดอกกัญชามาเห็นอารมณ์ดียิ้มกันทั้งวัน
ตั้งแต่เดินเข้ามา ก็รู้ว่ามีของดีมากมาย มีหลากหลายช่างมากมายให้ได้ชิม ลิ้มลอง อยู่แห่งไหน ฉันจะตามออกไปหา เพราะรู้ว่าเธอมีของดีที่ไม่เหมือนใครๆ เธอกับฉัน
ด้านหน้าติดทะเลมีสะพานยื่นไปในทะเลครับ
ก็พร้อมที่จะออกตามหา
สำหรับพวกชอบถ่ายรูปสวยมากเลยนะครับมุมนี้
เพราะฉันรู้ว่า
แต่พอดีช่วงที่เรามาน้ำลงพอดีเลยครับ
ก็เธอมีค่าเหนือกว่าใครๆ รสชาติที่ดีที่มีที่ไม่เหมือนใครๆ ต้องถูกใจถ้าได้มา
ก่อนจะกลับบ้านเราขอแวะเขาสามมุกครับมีศาลเจ้าแม่เขาสามมุกอยู่ครับตั้งอยู่บนเขาสามมุกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในดวงตราประจำจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ ที่นี่มีตำนานเล่าขานมาอย่างยาวนานว่ามีหญิงสาวงามคนหนึ่งชื่อว่าสามมุกเป็นชาวบางปะสร้อยอาศัยอยู่กับยายในกระท่อมตั้งอยู่ใกล้หน้าผาริมทะเลเป็นสาวงามเป็นที่เลื่องลือก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อแสนเป็นลูกกำนันบ่ายซึ่งเป็นเศรษฐีอยู่ในหมู่บ้านอ่างศิลามาตกหลุมรักและสนิทสนมกันและสวมแหวนให้กับสามมุกและบอกว่าจะรักกันจนวันตายต่อมาพ่อของแสนหาหญิงสาวมาแต่งงานให้สามมุกจึงไปกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายและแล้วแสนก็กระโดดฆ่าตัวตายไปอีกคน ในตอนกลางคืนบางวันมีคนเห็นหญิงสาวมายืนตรงหน้าผาชาวบ้านจึงสร้างศาลสถิตให้อยู่และเป็นอนุสรณ์ความรักของคนทั้งสองและตั้งชื่อเขาลูกนี้ว่าเขาสามมุกและตั้งชื่อหาดที่อยู่ด้านข้างว่าหาดบางแสนตั้งแต่นั้นมา จากนั้นเราก็เดินทางกลับกรุงเทพโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ในฝันไปใช่ไหม จะได้ที่
บ้านน้องหมา สวยสดใสน่ารักราคามิตรภาพ สนใจติดต่อสอบถามในอินบ็อกซ์เพจเฟซบุ๊กปาป้าดีไซน์ได้เลยค่ะ